กราบสวัสดีครับผม MasterPrame ครับผมวันนี้อยู่ในเกม Terraria อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับซีรีส์ Terraria Brutal Mode เป็น EP ที่ 21 นะครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็หลังจากที่ผมได้หา Soul of Light กับ Night เจอแล้วเพราะบักนรกเวทนะครับผมในตอน 21 ไปดูได้นะครับผมถ้าใครไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นในการที่เราหาได้แล้วเรื่องก็เลยดำเนินต่อได้นะครับผมก็ซีรีส์นี้ก็จะไม่จบแค่ตรงตอนที่ 21 นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันเลยแล้วกันว่าผมทำอะไรต่อบ้างหลังจากนั้นฮะก็เริ่มจากอย่างแรกครับเราได้ craft ปีกเรียบร้อยครับเป็น Harpy Wing นะครับผมเพราะว่าเราก็ลืมเลยว่าเรามี Soul of Light มาแล้วฮะก็ใช้แม่งเลยนะฮะก็ได้เป็น Harpy Wing ครับพิธีต่อมาที่เราจะทำนะครับผมก็คือเราจะอัปเกรด Soul Seeker ก่อนครับผมการที่ Soul Seeker จะพัฒนาได้นั้นต้องใช้ Adamantite 10 Soul Knight 10 Soul of Light 10 Boss Plasma ถึงจะได้เป็น Soul Reaper ซึ่งโหดขึ้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะโหดแค่ไหนเพราะผมไม่ได้ลองนะครับ ดูก่อนว่าของครบไหมนะ Boss Plasma นี่ไงต้องใช้อะไรเอ่ย โอ้ Corrupt Seed แมนโอเคเดี๋ยวฟาร์มเลยแล้วกัน ก่อนที่เราจะครับอัปเกรด Soul Seeker ขออธิบายอาวุธชิ้นใหม่ก่อนแล้วกันของผมนะครับ ก็คือ มันอ่านว่าอะไรวะ Nature Rift Staff บอกว่าจะถูกต้องครับ แล้วก็ช่างชื่อไปเลยครับ ส่วนวิธีครับก็เป็นยิ่งนี้ครับ ก็ใช้ Earth Stone ซึ่งได้มาจากตัวเหมือนเป็นอีเวนต์พิเศษอะไรไม่รู้ครับ แล้วผมไปเจอมาที่ทะเลทรายนะครับ แล้วก็ไอตัว Nash นี่ก็น่าอยู่ใต้ดินมั้งครับ อันนี้น่าอยู่ใต้ดินจำไม่ผิดนะฮะ โอเค ซึ่ง AB มันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าใครได้เห็นตอนที่ 21.5 นะครับผมก็จะทราบว่าอาวุธชิ้นนี้ประสิทธิภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็น 1 ชั่วโมงขอขายตอนที่แล้วก่อนนะครับผมว่า 21.5 นั้นก็คือ 1 ชั่วโมงครับผมก็อย่าลืมไปติดตามมาดูนะครับ ใครที่กำลัง เครียดนะครับผมดูคลิปแล้วเครียดกว่าเดิมแน่นอนครับผม 100% ครับ เดี๋ยวหลังจากสู้ไอ้นี่จบครับ Soul Reaper จบเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราสามารถ craft อะไรเพิ่มได้บ้างแล้วกันนะครับ ก็คือยังไม่อยู่ในสคริปต์นะครับไม่ได้เตรียมไว้สคริปต์แล้วกันเอาง่ายๆมา โอเค seed คนละ seed ได้ไหมไม่น่าได้ไปอีกตัวหนึ่งเลือดหมื่นใช่ด้วยยาวครับยาวทีนี้ผมว่าวิธีง่ายครับก็ออกแม่งไปเลยนะครับ หนีคดีนะครับผม ครบแล้วโอเคตายแล้ว Soul Reaper มาหาเราเลยมาดูกันว่าแสงยานุภาพมันจะแรงขึ้นขนาดไหนเชียว อะ ทำไมคุณถึงยิงไม่ได้ เดี๋ยวนะลองออกเข้าใหม่ก่อน กูออกเข้าออกสองรอบแล้วนะทำไม แปลกๆยิงออกแล้ว <laughs> แม่งตกใจหมดเลยนะฮะเมื่อกี้แค่ AB พิเศษช่างมันก่อนแล้วกันนะครับก็เอาไปใช้ก่อนนะผมต้อง craft เพิ่มก่อนแล้วกันนะ craft bot shot ก่อน หวังว่า damage จะแรงขึ้นนะเดี๋ยวดูก่อนการสู้จะเป็นยังไงอะไรก็ลองมันไปเลยจะลองกับไอ้นี่เลยแล้วกัน โอเคลองดู โอ้ใช้ได้ใช้ได้ มันจะแรงขึ้นแหละเอาง่ายก็คือแรงขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้อาจจะยังไม่ได้ที่สุดเดี๋ยวต้องไป อัดพวกไอเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูไอตัวของพวกนี้ให้เยอะก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาอัปเกรด Soul Reaper กันต่อแล้วกันนะครับก็เบรกไว้ที่นี้ก่อนของ Soul Reaper นะมา เรากลับมาที่อาวุธของเรากันผมรู้แล้วว่าเรา craft อาวุธอะไรได้แล้วบ้างนะเท่าที่ดูตอนนี้พวกเนี่ยพวกของ hard mode ยากสุดนะอย่างพวก spellbook เนี่ย แต่ยัง craft ไม่ได้เพราะว่าไม่มี bookcase นะครับผมโอเคไม่เป็นไรsearch ก่อน bookcase แล้วมีไหมจัดไป เคสใส่แทนอะไรดี ไดแวดแม่งไปเลยเพราะไดแวดแม่งไม่จำเป็นนะฮะ Pretty for real ยังไม่มีนะฮะ Shard Storm เฮ้ยของใหม่อีกแล้วอ่ะ เจอของใหม่อีกแล้ว Shard Storm ใช้ไงวะ ลองดู ผมขอ craft หนังสือก่อนแล้วกันขอ craft Crystal Storm ก่อนดีไหมเดี๋ยว Virtual Tomb เฮ้ยน่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจโอ้ของเยอะมากเลยเดี๋ยวนะ โอ้ยเฮีย คือไม่ต้องไปไหนแล้วนะคือไม่ต้องทำอะไรเลยคือกูมาอธิบายเรื่องอุปกรณ์หมดเลยเนี่ยผมเสียดายอ่ะคือผมจำได้ว่ามันเคยมี mod หนึ่งนะที่เอาแบบไอ้เนี่ยเป็น Erase Quiver แบบไอ้เนี่ยแบบเป็นกระสุนของ Holy Arrow อ่ะซึ่งโกงสัสๆอันนั้นนะโกงเลยคือไม่รู้ mod นั้นคือ mod ชื่ออะไรนะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะPirate ฮะ โอเคกูมีคอนเทนต์แล้ว แต่ก่อนอื่นผมขอ craft ที่ก่อนถ้างั้นผม craft ไป รีบแล้วต้องรีบแล้วโอเค ครับส้นซ้อมแล้ว ไปครับ ไปก่อน เดี๋ยวมานี่มานี่ทั้งนั้น น่าฟาร์มง่ายอยู่นะ ผมไม่แน่ใจกันฟาร์มได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะได้ลองไอ้นี่ไปเลย ลองตัวของ Shard Storm มีหัวใจกูแตกไป2ดวงติดเลยนะ แค่ไม่ค่อยช่วยอะไร อันนี้ไปก่อนแล้วกันงั้นผมก็ต้องฟาร์ม pirate ก่อนแล้วกันนะแต่ก็ยังไม่ค่อยโหดนะผมรู้สึกยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะกระสุนมันเปลืองไง อาจจะเปลืองกระสุนหน่อยๆ ดูถ้าผมน่าจะตายสักครั้งสองครั้งนะอันนี้ผมเดารอเลย โอ้หัวใจแตกรัวๆเลยว่ะ โอเคผมว่า ตอนหน้าน่าจะได้หาหัวใจกันต่อครับตอน 22.5 มาตรงลาวาก็ได้ มาสิ แม่งกระโดดด้วยอี โหดไปบางทีมึงก็โหดไป โอ้ยมีค้างด้วย อ่ะ มาจากไหนโอ้โห โอ้โห ตัวอะไรตัวไหนนี้ตัวไหนนี้ ตัวไหนเรียกสายฟ้าตัวไหนเรียกสายฟ้านี้ ตัวไหนนี้ตัวไหนนี้ หลบได้ทุกนัดเลยนี่ เราต้องกลับไปเก็บต้องกลับไปเอาไอ้พวก buff 10 นาทีให้หมดนะ งั้นกระสุนก็จะหมดเร็วขนาดนี้นะฮะ โอเคต้องละ โอเค เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ้ย ตายครั้งแรกตายครั้งแรกไม่เป็นไร แต่คนทำเกมคิดอะไรอยู่ เฮ้ย ไฟอิงดัตแมนมาแล้ว ไฟอิงดัตเช่ โหจะได้นะผมว่า ปืนโซ ครีเปอร์นี่น่าจะเอาไปใช้สู้เดสทรอยเออร์ได้อยู่นะ น่าจะโอเคเลย แต่กูบอกเลยกูจบตอนนี้กูไอ้นั่นไง เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ไม่เลวไม่เลว Prison Storm ไม่เลวนะครับ แต่ติดใจอย่างเดียวครับเปลือง mana ไปหน่อยนะฮะ โอเค เรือสองลำได้แตกไปแล้ว มันเข้ามาได้ยังไงฟาร์มแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน เป็น lucky coin สวยงามครับ ดูกันไว้กัน ล็อกเอาไว้สวยงามกูไม่เข้าใจจริงๆนะทำไมประตูก็ไอ้บล็อกอันเดียวทำไมมันเปิดไม่ได้วะ ไม่เข้าใจหลักการจริงๆ อ้าวเฮ้ยเปิดได้ปิดกันจบโอเค อ่ะ นี่ตามหลอกหลอนกันเนาะจบไปสักทีนะฮะ ไอ้ อย่าตามหลอกหลอนกูอีก อย่างนั้นเราก็ได้ lucky coin มานะครับซึ่ง lucky coin เนี่ยทำให้ drop เหรียญเยอะขึ้นนะครับจัดไปเก็บเก็บเก็บ หมดเวรหมดกรรมแก่พวกนี้สักทีนะฮะเก็บให้หมดโอเค lucky coin ยังไม่จำเป็นหรอกมั้งถ้าเราไม่ได้ฟาร์มจริงๆนะครับ หัวใจไม่น่าพอแล้วว่ะเอาไปว่ากี่นาทีแล้ววะ33นาทีอู้นานเหมือนกันนะวันนี้อัดคลิปยานนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดหนักๆเอาเลยนะครับส่วน episode หน้าก็น่าจะเป็นการได้สู้กับบอสตัวแรกแล้วนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่และอย่าลืมกดกริ่งนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์100วันกันเพื่อให้กดดันให้ผมทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมด้วยการทั้งปวงครับ